สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dark World นะครับ วันนี้ก็อยู่เกม Livetopia Party นะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมมือถือแนว MMO Open World นะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมคล้ายๆเกมที่ผมเคยรีวิวไปนะครับ อย่าง Wonder World นะ แต่ว่าน่าจะไม่มีการปลูกผักนะครับ ซึ่งเกมนี้ก็ นี่ดูดิ จากกราฟิกที่เห็นนะครับ ประมาณนี้นะ นี่ ก็คล้ายๆ Play Together อยู่นะครับสำหรับเกมนี้นะ ถ้าใครเคยเล่น Play Together นะซึ่งเกมนี้เพิ่งเปิดใหม่เลยนะครับ เพิ่งมาเลยก็เดี๋ยวเราไปดูนะว่าเป็นยังไงส่วนในเกมนะให้มาดูตรงหน้าต่างเมนูทางด้านซ้ายมือนะครับซ้ายบนนะก็จะเป็นรูปโปรไฟล์นะครับ นี่ก็สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะ แต่ตอนแรกมันเปลี่ยนฟรีนะครับ แต่ว่าครั้งต่อไปก็เสีย10 เม็ดนะเพชร แล้วก็มีการกดให้ดาวถูกใจอะไรสักอย่างนะเกี่ยวกับพวกโปรไฟล์รูปเราที่เราโพสต์ไปนะแต่ถามว่าโพสต์ไงใช่ไหม นี่ให้กดตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ย แล้วกดถ่ายรูปนะครับ นี่ก็ถ่ายรูปเลยโชว์ ถ้าไม่เอาก็กดกากบาทแล้วก็ สามารถโอ้มีบินโดรนด้วยเว้ย แต่ว่าบินโดรนใช่ไหม มันก็จะเป็นมุมมองแบบข้างบนใช่ไหมครับอันนี้มุมมองแบบข้างหน้า นี่อันนี้มุมมองแบบหน้าเรา <laughs> นี่หน้าอย่าง บ้องเบล มีท่าโพสด้วยนี่สเปลแต่อย่างอื่นก็บล็อกอยู่นะครับ นี่ สามารถปิดชื่อได้ ปิดข้อความได้ อะไรประมาณนี้นะ แล้วกดถ่ายไปครับแล้วก็กดโพสต์สามารถโพสต์ได้นะ ก็พิมพ์อะไรก็พิมพ์เลยประมาณนี้หรือไม่ก็พิมพ์หรือไม่พิมพ์ก็ได้ก็กดโพสต์นะครับ นะก็เนี่ยตั้งโพสต์เสร็จแล้ว ให้เราไปดูตรงที่โพสต์นะ อยู่หน้านี้นี่ก็คล้ายๆ Facebook อะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเหมือนการถูกใจมั้งน่าใช่นะ ก็ผมเพิ่งเล่นเกมนี้เลยนะแบบยังไม่เคยลองเล่นมาก่อนนะแล้วผมก็มาเล่นให้ท่านผู้ชมได้ดูเลยครับก็คือโหลดเสร็จก็ลองมาเล่นดูเลยนะ ต่อไปก็เป็นคู่มืออันนี้คู่มือผู้เล่นใหม่เหมือนว่า เกมนี้เหมือนจะมีพวกอาชีพต่างๆเราทำนะครับ น่าสนใจขึ้นแล้วใช่ไหมมีหลายอาชีพนะแต่ก่อนอื่นเราไปดูอันต่อไปนะครับมันก็จะมีส่วนที่รับได้นะก็นี่ เหมือนออนไลน์มั้งเหมือนเราต้องออนไลน์มั้งถึงจะได้ตังค์ นี่ก็จะเป็นสกุลเงินของเรานะเป็นเงินเขียวๆนะอันนี้คือเงินนะ ซึ่งมันก็แจกดีอยู่นะอันนี้ก็เพชรนะ แล้วก็มีร้านค้าสามารถเติมเพชรได้แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นร้านพวกคอสตูมต่างๆนะครับก็ผมลองรับแล้วมันมี3อย่างที่ให้ฟรีนะก็ลองมากดดูนะครับแต่ผมก็เกลือได้ตังค์กับเพชรแค่นั้น <laughs> ไม่ได้หมวกใส่เลย นี่ก็เป็นของฟรีครับเป็นเงินกับเพชรเหมือนกันกดรับได้นะ ส่วนต่อไปก็เหมือนจะเป็นเติมเงินทุกอย่างแล้วแหละ อันนี้ก็จะเป็น costume ต่างๆนะครับ ที่เหมือนจะต้องใช้เพชรซื้อนะ ก็จะมีชุดสวยๆเยอะอยู่นะครับ แต่แพงอยู่นะ นี่เป็นน่าจะเป็นชุดเซ็ตนะ แบบเป็นเซ็ตเลยทั้งเสื้อทั้งกางเกงอะไรแบบนี้นะ ถ้าแยกหน่อยก็ประมาณนี้ก็มีแบบแยก แล้วก็มีพวกหมวกหน้ากากประมาณนี้ อันนี้ก็มีพวกรองเท้านะ นี่ก็มีพวกถุงมือ ไอ้ถุงมือน่ารัก ถุงมือปากไดโนเสาร์ว่ะ น่าซื้อมาใส่ นี่ก็เป็นพวกแว่นตานะครับ อันนี้ก็หน้ากาก นี่เป็นตุ้มหู อันนี้ก็เป็นพวกของตกแต่งข้างหลังนะครับ พวกกระโปรงกระเป๋าปีกประมาณนี้ อันนี้ก็มีรถ การเป็นรถ พวกรถน่าจะแรงนะ พวกนี้ โอ้โห อัดคลิปแต่ฝนตก โอเคครับ อาจจะมีเสียงฝนรบกวนนะ มาดูส่วนต่อไปก็คือ ล็อกอิน นี่ก็เป็นวันที่1นะครับ ก็มาล็อกอินกันได้ นี่ได้เพชรฟรีนะ มันก็จะมี quest ให้ทำอยู่นะครับ ก็ทุกอย่างในเกมเป็นภาษาไทยหมดแล้วนะครับ แต่น่าจะมี bug บางอย่างที่เป็นภาษาไทยนะ แต่ผมยังหาไม่เจอนะ อันนี้ก็บอกไว้ก่อนนะครับ ต่อไปก็เป็นอีเวนต์ นี่ก็จะเป็นพวก ล็อกรางวัล login ถ้ามันเขียนนะ ก็ใช้ดวงเหมือนเดิม โอเคครับ 10 เม็ด เหมือนจะดีเหมือนกันนะ ตัง100โอเค <laughs> มันเล่น drop มันน้อยเกินไปปะอ๋อเราเปิดได้หลายครั้งเลยเหรอ มันจะไม่เสียเพชรใช่ไหมเนี่ย อันนี้เล่นครั้งแรกเลยนะ ใครที่เล่นอยู่หรือว่าเล่นมานานแล้วก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้นะ แบบอยากมีอะไรแนะนำผู้เล่นใหม่ก็คอมเมนต์กันไว้ได้นะ อ่ะ หมดแล้ว อันนี้ก็เป็น raid โอเคครับ raid แบบสุดยอด ถ้าได้รถเลยก็ดีนะ ผมจะเอามาขี่โชว์เลย อันนี้ก็จะเป็นเหมือน quest นักสืบเหรอ น่าจะเป็นอาชีพนักสืบมั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เหมือนจะต้องตามหาพวกของมั้ง เนี่ย ตามหา item ที่ซ่อนอยู่ ในส่วนต่อไปก็เป็นรางวัลฟรีนะครับ นี่ไง เราสามารถรับได้ก็ถ้าเราออนไลน์ประมาณกี่ชั่วโมงอะ มาถึง90ชั่วโมง เอ้ย 90 นาทีก็จะได้ของแล้ว อันนี้คืออะไรอะ กระดานโต้คลื่นสีรุ้ง เอ้ย โอกาส 0.25 ออนไลน์ประมาณเกือบชั่วโมงครึ่งมั้ง ประมาณนั้น ก็ถือว่าดีนะ ไม่ต้องเติมตังค์น่าจะเล่นได้ เฮ้ย เราอิน7วันอันนี้คืออะไร เครื่องเป่าฟองนะ มันจะเป็นเครื่องยิงฟองนะ รับได้อีกเหรอ อ๋อ คือมันเปิดมา2วันแล้ว โอเค นี่ครับ ก็เป็น 28 วันทับ 17 ชั่วโมง อันนี้ก็เป็น Creator ไม่รู้คืออะไรเหมือนกันนะ ก็เรายังไม่ต้องเข้าไปแล้วกันนะ ผมไม่รู้เหมือนกัน เดี๋ยวโปรแกรมอัดมันหาย แล้วผมจะตัวอีกนานไหมเนี่ย โอ้โห มันคล้ายๆชื่อช่องเลยครับ Dark World นะ เปิดแบบ Dark Dark ไปเลย ซึ่งเราสามารถซูมเข้าไปได้นะ นี่ ก็จะเห็นหน้าเราเดินๆหน่อย ส่วนต่อไปก็เชิญเพื่อนนะครับ ถ้าเราเชิญเพื่อนมาได้ แบบเหมือนต้องใส่โค้ดเชิญเพื่อนมั้งก็จะได้รางวัลพวกนี้นะครับ เหมือนเป็นการเชิญแล้วมันโอ้ได้ลดด้วยเลย ต้อง10คนมั้งถึงจะได้ลดนะ ก็ประมาณนี้ครับ เป็น quest ที่เอาไว้แชร์หาเพื่อนนะ มาดูในส่วนของโทรศัพท์ดีกว่ามั้ง โทรศัพท์ก็จะมีโหมดเกมนะครับ โหมดเกมก็จะเป็นพวกมินิเกมต่างๆนะครับ ก็ลองไปเล่นดูกันได้นะ แล้วก็มีพวกปาร์ตี้บ้านก็จัดบ้านเพื่อให้คนเข้าไปเล่นในบ้านนะ ก็คล้ายๆเกม Wonder World นะ ประมาณนั้นนะ Workshop นะครับ น่าจะเป็นพวกรวมผลงานของผู้สร้างมินิเกมนะ ประมาณนั้นนะ น่าใช่แหละ ก็มีหลาย World ให้เข้าไปเล่นได้นะเนี่ย ส่วนต่อไปสัตว์เลี้ยงเข้าไม่ได้ ยังไม่มีนะ ต้องไปซื้อส่วนเอาของอาชีพ อันนี้น่าจะเป็นไฮไลท์หลักของเกมนี้นะ ก็จะมีพวกในธนาคาร แพทย์ ช่างก่อสร้างก็มีเว้ย แล้วก็มีพนักงานเสิร์ฟนะ นักดับเพลิงก็มี ตัวตลก นักโทษยังมีเลยเว้ย สุดยอด โค้ชฟิตเนสแจ่มไปเลย ตำรวจก็มีครับ กาลาสีครับ ไปล่า ไปออกล่าวันพีซ <laughs> นักแข่งรถ โอเค นักท่องกาแล็กซี่ นักสืบ อันนี้น่าจะเป็น quest เหมือนที่เราเคยเปิดเข้าไปนะ อันนี้รปภ.นะครับ นักเรียนยังมีเลย นักผาดโหน ผู้ฝึกสัตว์เลี้ยง ชาวประมง อันนี้ผมสนใจอยู่ ผมจับปลาได้2ตัวแล้ว ถ้าจับถึงกี่พันตัว 4,500 ตัว ได้สปีดโบ๊ทเหรอ โอ้โห ตกกันเหงื่อไหลเลยอะ นี้ชาวสวน อันนี้ผมก็สนใจนะเนี่ย ช่างก่อสร้าง แล้วก็เซียนต่อสู้นะ เป็นสาย fighter นะ อันนี้น่าจะเป็นพวกจำนวนในการสู้ประมาณนี้ซึ่งสำหรับเกมนี้ผมเดาว่าน่าจะต้องไปทำตาม quest ตามพื้นที่ต่างๆนะ ตรงมือถือก็อาชีพเราดูไปแล้ว รูปโปรไฟล์ อันนี้สามารถเปลี่ยนชุดได้นะครับ ถ้าเราซื้อชุดอะไรใหม่ๆก็เราก็กดเปลี่ยนสี เปลี่ยนชุดได้นะ ก็จะมีนี่ประมาณนี้ อันนี้ก็จะเหมือนจะเป็นชุดแบบเสื้อผ้าเซ็ตนะครับ ซึ่งเราไม่มีนะ น่าจะต้องใช้เพจซื้อเยอะเยอะอยู่นะ อันนี้ก็จะเป็นพวกกระโปรงต่างๆนะครับ ซึ่งทรงผมอันนี้อาจจะต้องไปหาร้านตัดผมนะ เดานะ อันนี้เดา ไม่รู้มีจริงหรือเปล่านะ อันนี้ก็เป็นอีโมจิต่างๆนะครับ ใส่เข้าไปได้ เอาไว้ตอนถ่ายรูปมั้ง ในส่วนต่อไปก็เป็นเพื่อน สามารถหาเพื่อนได้นะครับ นี่ค้นหาเพื่อนตรงนี้นะก็กดคำขอเพื่อนก็ลองมาเลือกดูได้ แล้วก็จะมีนี้เป็นเพื่อนที่อยู่โดยรอบนะครับ ไม่รู้ว่ามีคนไทยหรือเปล่านะครับ อันนี้ก็เป็นแบ็คลิสต์นะ เพื่อนแบ็คลิสต์ ส่วนต่อไปก็เป็นกล้องถ่ายรูปอย่างที่เราไปรีวิวไปแล้วแหละ ก็ไม่น่ามีอะไรมากมั้ง รายการโปรด อันนี้เขาสอนพอดีเลย อันนี้ก็คือแบบว่าเราทำอะไรไปแล้วบ้าง เนี่ยตกปลาผมตกได้2ตัว นี่ปลาปักเป้า ใช่จริงเหรอ <laughs> โมเดลมันดูไม่ใช่เลยเว้ย อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้ ปลามิสสติกเหรอ มิสติก ก็เป็นปลาระดับสีเขียวนะครับ ไอเทม อ๋อ ก็น่าจะเป็นสมุดภาพแหละ รวมทุกอย่างที่เราไปเจอมานะครับ สเก็ตบอร์ดอันนี้มันแจกมานะ ผมได้มาแล้ว โอเค ดูส่วนต่อไปก็ความสำเร็จนะครับ ก็เหมือนเราตกปลาไปแล้วก็นี่มันก็จะได้เพชรมานะครับ ซึ่งมันมี กิจกรรมหลายอย่างนะครับ ลองมาเลือกดูกันได้นะ มันก็เป็นภาษาไทยแล้วแหละ ก็ลองมาเล่นมารับเพชรฟรีได้นะครับ ส่องแสงอันนี้น่าจะเป็นแบบพิเศษอันนี้มั้ง แบบพิเศษไปเลยอะเราน่าจะทำยากอยู่ ส่วนต่อไปก็โฮมเพจก็เป็นโปรไฟล์ที่เราดูกันแต่ต้นคลิปนะครับ อันนี้ข่าวสารนะครับ จะเป็นข่าวสารของทางตัวเกมนะก็เนี่ย เซิร์ฟเวอร์เปิดใช้งานได้แล้วนะครับ ทั่วโลก นะ มีหลายอย่างอยู่นะเนี่ย มีใน TikTok ด้วยเหรอ TikToker นะ อันนี้ก็จะเป็นประกาศนะครับ ซึ่งน่าจะผ่านมาแล้วแหละ เอาในหน้านี้ก็มีจดหมาย จดหมายเราก็ดูได้นะว่าเขาแจ้งอะไรมา แต่เป็นภาษาอังกฤษนะ ของขวัญก็สามารถมารับของขวัญได้นะ เพราะว่าตอนแรกก็มีเหมือนจะแจกของขวัญด้วยล่ะ แผนที่นะครับ อันนี้ก็ถ้าบอกว่าเป็น Open World ก็อันนี้ครับใหญ่ๆเลย แต่ก็เหมือนจะไม่ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากไปก็ไม่ดีเท่าไหร่นะ เราจะเดินกันเหนื่อยพอดีเลย อันนี้แฟนคลับ อ๋อ อันนี้น่าจะเป็นแบบชุมชนต่างๆนะครับ ที่เราสามารถเข้าไปดูได้นะ ว่าทางตัวเกม เขามีอะไรอัปเดตนะ ส่วนของการตั้งค่า โอเคครับ ก็มีเสียงดนตรี เสียงต่างๆ ภาษานะ มีหลายภาษาอยู่นะครับ ก็ไทย อังกฤษก็มี แล้วก็พวกภาษาฝรั่งเศสต่างๆนะ ในส่วนของความคมชัดนะ ความละเอียดก็นี่ครับ ความละเอียดของผมปรับได้สูงสุดนะครับ FPS ก็ได้สูงสุดนะครับ แต่สูงสุดไม่แน่ใจว่าเป็น 60 เฟรมหรือ 30 กันแน่นะ อันนี้ไม่รู้ ก็มีการลบรอยหยักนะครับ นี่ ถ้าเปิดทั้งหมดก็อาจจะเครื่องร้อนสักนิดหน่อยนะ เก็บในส่วนของมือถือก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ โอเค เราไปตกปลากันดีไหม อ่ะ นี่อีโมดที่ผมใส่เข้ามาใหม่ นี่ยืนแอคไปเลยนี่ อันนี้เป็นแชทโลกมั้ง เอ้ย อันนี้หาเพื่อน อันนี้เป็นแชทโลก ใช่ปะ อันนี้มีคนเชิญเข้าร่วมปาร์ตี้ครัวไม่เอาไม่ไปก็เป็นแชทแบบ quick chat ประมาณนั้นครับ นี่มีรับฟรีโอเค นี่แบบสอบถามอ่ะ ไม่ไปแล้วกันอีเวนต์ เราอินแล้วในเพจฟรี อ่ะนี่ครับเป็น quick item ไอเทมมันก็จัดอยู่ในนี้นะครับที่เราได้มานี่ปืนฉีดน้ำที่ได้มาเมื่อกี้ ไม่ใช่ปืนฉีดน้ำนี่ <laughs> ปืนฉีดฟอง นี่ของฟรี แล้วก็มีสเก็ตบอร์ดนะครับ เก็บปืนไปก็ได้สเก็ตบอร์ดก็นี่ประมาณนี้ สามารถโดดได้นะครับ ตอนนี้จะเป็นช่วงพายุทรายใช่ไหม พายุทรายจริงด้วย อาชีพต่างๆก็เหมือนจะต้องมาลองเล่นกันเองมั้ยแต่ว่าผมจะพาไปตกปลาดีกว่านะ basic ของผมเลยแล้วกันนะ นี่ดูดีโคตรแฟนตาซีจัด ก็ถือว่าดีนะครับในตอนนี้ที่ผมเล่นอยู่ก็ลื่นอยู่นะครับ แต่ว่าถ้าอาจจะมี lag ก็น่าจะเป็นตัวของทางเน็ตมือถือแล้วกันเนาะอาจจะมีความ lag สักหน่อยหนึ่ง ก็มีที่ให้ไปเยอะอยู่นะ ก็ต้องลองมาเล่นกับเพื่อนดูนะใครมีเพื่อนเยอะๆก็ลองชวนเพื่อนมาเล่นกันได้นะ โอเคชายหาดมันจะไปช้าลงหน่อยนะเนี่ยครับไม่เป็นไร โอเคแล้วก็มีเบ็ดตกปลา แต่ตกปลาแถวนี้อาจจะยากสักหน่อยหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันมีคลื่นข้างหน้าตรงนี้นะมันจะดูปลาลำบากนะครับ เดี๋ยวลองขึ้นไปดูแถวๆนี้ตกได้ปะ เอ้ยมีปลาตัวใหญ่ด้วยเว้ย ลงมาได้ไหม ลองกันนะ โอเคครับว่ายน้ำได้โอเคน้ำใสหาดสวย แต่มันมีโอ้โหพายุทรายในประเด็น <laughs> ตรงนี้เหมือนจะตกได้แฮะ ยังไม่มีคนมาเลยเว้ยน่าจะมีคนเล่นน้อย โอเคครับเหมือนจะจำกัดการตกปลาไว้ตรงนี้นะ ต้องตกปลาแบบ ที่นุบๆนะเราต้องตกปลาประมาณ500 ถึง 600นะถึงจะตกบ่อนั้นได้ โอ้แย่ละหรือไม่ก็อาจจะต้องไปซื้อเบ็ดที่มันดีกว่านี้นะ เดี๋ยวลองตกปลาให้ดูนะ ถ้าปลามันกินแล้วเราต้องกดย้ำๆนะครับจะไม่จะต่างจาก Play Together ก็คือ Play Together จะเป็น3จังหวะนะครับแล้วเราก็กดค้างนะแต่นี้เราต้องย้ำๆคล้ายๆ Wonder World นะ นี่ก็จะได้ปลาเรืองแสงครับ โอเค นี่ก็มีการให้ ถ้าพี่ขึ้นมาอย่างนี้ผมก็แป๊บหนึ่งแล้วกันเนาะถ้าเรากดไปเดี๋ยวมันจะพาพี่ที่ Play Store นะ มีของใหม่ใช่ไหมนี่มันสอนเลยแฮะ โอ้ไปที่ Discord ทำไมไม่ไป ก็ถ้าไปที่ Discord ก็น่าจะมีพวกโค้งพวก quest แจกนะไอ้พวกไอ้เขาเรียกอะไรโค้ดพวกโค้ดแจก เอาลองไปรับกันดูได้นะ เดี๋ยวผมจะลองไปหาอาชีพหนึ่งแล้วลองไปทำดูนะ ที่สนใจก็คือ farming มันจะไปได้ปะเนาะเดี๋ยวลองดู ที่เราจะได้ก็คือปลาเรืองแสงเนี่ยโอ้โหเกลือเก็บไปครับ อาชีพ นักโทษ ไปได้ด้วยเหรอ อ๋อ มันเป็นเส้นนำทางเลยเว้ย เดี๋ยวเราไปแบบ เป็นช่างก่อนแล้วกัน ช่างก่อสร้างนะครับลองดู คลิปนี้อาจจะมีความแบบกระตุกกระตักหน่อยนะครับผม <laughs> ไม่ถนัดพูดเยอะสักเท่าไหร่นะ โอเค แล้วก็มีเหมือนเป็น quest ตามทางนะ ก็ลองมาคุยกับเขาได้นะ เหมือนจะเป็น quest ทั่วๆไป เกมนี้เหมาะสำหรับคนว่างๆนะครับ หน้าตาตกปลาก็จะมีนี่ อันนี้ก็จะเป็นสมุดภาพ เราเปิดดูได้เลยว่าเราได้ตัวไหนมาแล้วบ้างนะ ประมาณนี้นะ โอเค เราก็เก็บใส่กระเป๋าไปได้ ไป เราเดินไปดีกว่า ไม่รู้ว่าอยู่ไกลหรือเปล่านะครับ แต่โลกนี้ก็ใหญ่อยู่นะเนี่ย จะชวนเพื่อนชวนแฟนมาเล่นกันได้นะครับ สุดยอดอยู่เกมนี้ ซึ่งเกมนี้เขาไม่ได้จ่ายผมนะ ผมแค่รีวิวเฉยๆนะ เห็นว่ามีแบบใหม่มา เอ้ย เดี๋ยว เมื่อกี้เหมือนจักรยานขายได้ใช่ไหม ซื้อได้ 4,000 โอ้โห เชียบ ไป ราคามา 4,000 มันแพงเกินไปเนี่ย เดี๋ยวผมตัดไปก่อนแล้วกันนะ มันน่าจะยาวพอตัว โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ถึงละ นี่ก็เป็นหัวหน้าช่าง ก็อยู่ประมาณในเขตของเมืองใช่ไหม ดูแมปก่อนนะ อยู่ประมาณกลางเมืองนะครับ โอเค มาคุยเขา จึง โอเคครับ อ๋อ เราสามารถเดินไปแล้วกดใช้เครื่องมือได้เลยนะ แล้วเหมือนจะต้องใช้ไอ้ที่ตรวจสอบก็คือเหมือนเป็นแว่นขยายประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราลอง ขี่ไปดูกัน เป็นช่างที่ขี่สเก็ตบอร์ดอะโคตรเท่ <laughs> โอเคครับ ไกลหรือเปล่าวะเนี่ย โอ้ แท็กซี่ ก็มีพวกอาชีพขับแท็กซี่ก็มีเหมือนกันนะ เหมือนจะมีนะ อันนี้ความเร็วน่าจะประมาณ20มั้ง ออกจากอันนี้กดตรงนี้ สแกน มันมี3จุดฮะ ไปครับ go แล้วก็มีเวลาจำกัดอยู่นะ ประมาณ5นาทีนะครับ น่าจะทำเสร็จพอดีอะ อ๋อ เราต้องลงจากรถก่อนนะ แล้วก็ค่อยใช้เครื่องมือนะ โอเคป่ะ ลุย อาจจะมีเสียงรบกวนเยอะสักนิดหน่อยอันนี้ก็ขอโทษด้วยแล้วกันนะครับ โอเคครับ quest สำเร็จ จากนั้นเราต้องกลับไปที่ มันเป็นคนให้ quest นะ โอเคครับ ตอนนี้ก็ถึงละ รับกัน โอเค ได้ตังค์100นะครับ สุดยอดอยู่ นี่ก็รางวัลที่รับได้ แบบสอบถามไม่ใช่ มี quest รายวันอยู่นะ อีเวนต์ รางวัลฟรี อันนี้คือรางวัลรับ ออนไลน์ โอเค อันนี้เป็นความสำเร็จนะครับ ก็เป็นมหาเศรษฐีก็คือเก็บตังอะไรประมาณนั้นนะ เรามาดูที่อาชีพกันนะเพิ่มหรือเปล่า นี่ไงการก่อสร้างเพิ่มเป็น1ครั้งนะครับแต่ถ้าอยากได้รถต้องทำ quest สัก100 ครั้งอ่ะก็จะเยอะอยู่นะ quest อื่นก็เหมือนกันนะครับแค่ไปรับ quest แล้วก็มาลองทำนะก็ไม่น่าจะยากสักเท่าไหร่นะสำหรับเกมนี้นะโอเคครับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์แล้วก็ทำให้ทุกคนสนุกสนานนะครับโอเคครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เพื่อพลาดคลิปใหม่นะครับสามารถคอมเมนต์พูดคุยได้นะครับถ้ามีอะไรติดขัดก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้หรือไม่ก็มีสงสัยก็คอมเมนต์ไว้ได้ก็เดี๋ยวจะมีคนไปตอบนะครับหรือว่ามีเพื่อนๆคนไหนสงสัยก็สามารถตอบกันได้นะเราจะได้แบบให้ข้อมูลกันนะครับโอเคครับแล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปบ๊ายบาย